หวัดดีครับหวัดดีครับเพื่อนๆพี่ๆหวัดดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil Red Devil ครับ Red Devil โอ้โห เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆพี่ๆ เมื่อคืนเป็นยังไงครับ โอ้โห Community Shield ครับ โล่การกุศลครับ โล่การกุศลก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกครับ เมื่อคืนแชมป์ชนแชมป์เพื่อนๆพี่ๆ แชมป์ชนแชมป์ครับ เรือใบเจอแมนยูครับ เรือใบเจอปีศาจแดงเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห เปิดฉากมานะครับ เรือใบก็ตามคาดเพื่อนๆพี่ๆ เรือใบตามคาดครับ บุกกระหน่ำเราฝ่ายเดียวเพื่อนๆพี่ๆ เรือใบบุกกระหน่ำเราฝ่ายเดียวเลยครึ่งแรก แมนยูเราตั้งรับอย่างเดียวครับ แมนยูตั้งรับอย่างเดียวครึ่งแรกนะครับ ไปไม่เป็นเลยครึ่งแรก โอ้โห ตั้งรับอย่างเดียว ทั้งฮาแลนด์เอยทั้งโดกูเอยอะไรเอยโอ้โห ตั้งรับเล่นได้ดีมากแล้วต่อบอลกันสวยๆ หลายจังหวะ มีโอกาสยิงแมนยูเราหลายครั้งมากๆนะครับ ครึ่งแรกนะ เรือใบเขาก็ตั้งใจจะเอาชนะเราให้ได้นะครับ ครึ่งแรกแมนยูแทบจะไม่ได้บุกเลยนะเพื่อนๆพี่ๆแมนยูแทบจะไม่ได้บุกเลยนะแมนซิตี้มีจังหวะยิงหลายครั้งมากๆนะครับ มีจังหวะยิงหลายครั้งมากๆ แต่ก็ไม่เป็นประตูครับ เฉียดไปเฉียดมาขึ้นบนบ้างเฉียดบนเฉียดล่างเฉียดซ้ายเฉียดขวาโอ้โห แต่เมื่อคืนฮาแลนด์ก็ทำอะไรไม่ค่อยจะได้นะเพื่อนๆพี่ๆกองหลังเราก็สู้สุดฤทธิ์นะครับ ทั้งแม็กไวร์เอยมาร์ติเนสเอยอะไรเอยอีแวนเอยกองหลังเราก็ดีนะเมื่อคืนนะ เราก็จับฮาแลนด์เสียแทบจะขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้ แทบจะมีโอกาสยิงน้อยมากนะครับฮาแลนด์จะเป็นคนอื่นเสียมากกว่านะครับที่จะได้ยิงนะครับเมื่อคืนนะครับฮาแลนด์ก็มีโอกาสยิงน้อยมากๆนะครับ จับฮาแลนด์ตัวเดียวเพื่อนๆพี่ๆถ้าเป็นเรือใบเนี่ยจับฮาแลนด์ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนโฟเดนก็ยังไม่มาอะไรก็ยังไม่มานะครับจับฮาแลนด์ตัวเดียวนี้ก็ถือว่าได้ดีแล้วนะครับ ครึ่งแรกมาก็หมดเวลาไป ผีแดงเราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ครึ่งแรกเล่นไม่ดีเลยนะครับ ผีแดงเรานะครับ พอเปิดฉากครึ่งหลังมานะเพื่อนๆพี่ๆโอ้โห ผีแดงเราก็ปรับเปลี่ยนผู้เล่นมาหลายๆตำแหน่งพอสมควรนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครึ่งหลังเนี่ย ผีแดงเราเล่นได้ดีขึ้นนะเพื่อนๆพี่ๆเล่นได้ดีขึ้น กระชากลากเลื้อยต่อบงต่อบอล direct football killer pass เร็วขึ้นเล่น speed บอลเร็วขึ้นอะไรขึ้น ครึ่งหลังเราก็มีโอกาสยิงเข้าไปหนึ่งลูกนะเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห จากความฉลาดล้ำลึกมากๆของบรูโน่นะครับ ลักไก่ยิงเข้าไปเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห แต่ดันเป็นประตูล้ำหน้าเพื่อนๆพี่ๆ ลูกนี้บรูโน่พี่หนวดเรายิงได้สวยนะครับ แต่ว่าเป็นประตูล้ำหน้าเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห ถ้าลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะ ยิงย้อยๆ ข้ามอลิสซอนเข้าไปเนี่ย โอ้โห สวยมากเพื่อนๆพี่ๆ ถ้าเป็นประตูนะครับ ลูกนี้สวยมากๆนะครับ แต่ดันไม่เป็นประตูเพื่อนๆพี่ๆ เปิดฉากครึ่งหลังมาเนี่ย ปีศาจแดงบุกฝ่ายเดียวครับ แมนซิตี้ก็เป็นฝ่ายตั้งรับมั่ง ปีศาจแดงบุก มีกานาโชมา มีเปลี่ยนกานาโชเอยอะไรเอย มีเปลี่ยนแม็กโทมิเนเข้ามา จาดอนซันโชเข้ามาอะไรเข้ามา โอ้โห เกมดีขึ้น เห็นๆเลยครับ เกมดีขึ้นเห็นๆเลย ต่อบอลกันสวยๆ กระชากลากเลื้อย มีโอกาสยิงได้มากขึ้น ครึ่งหลังเราเล่นได้ดีขึ้น ตั้งรับสวนกลับ ตั้งรับสวนกลับได้ดีขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็เกือบจะหมดเวลาก็คิดว่าจะเสมอกัน0 ประตูต่อ 0 แล้ว เป็นว่านาทีที่ประมาณสัก 80 กว่าๆนะเพื่อนๆพี่ๆ 80 นะครับประมาณ กานาโชครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวเพื่อนๆพี่ๆ ส่งบอลต่อบอลกระชากลากเลื้อยกันมา โอ้โห แล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆ กานาโชยิงเข้าไปอย่างสวยงามมากๆนะครับ โอ้ กานาโชยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลย สุดๆ เพื่อนๆพี่ๆ เสียบเสาด้านขวาเลย อลิสซอนหมดปัญญารับเลยลูกนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราก็นำขึ้นนำ1 ประตูต่อ 0ครับ นาทีที่ประมาณ 80 กว่าๆแล้ว แล้วหลังจากนั้นแมนซิตี้ก็เปลี่ยนผู้เล่นหลายคนมากๆ หลายตำแหน่งมากๆ จะเอาคืนให้ได้เพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็เอาคืนได้จริงๆ เพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห ซินวาครับ ซินวามาโหม่งให้แมนซิตี้ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห ยิงเข้าไปอย่างสวยงาม โอนาน่าเราหลงทางนิดหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ๆ ทำดีมาทั้งเกมนะโอนาน่า ก็มีจังหวะเซฟสวยๆหลายลูกนะครับ แต่ลูกนี้เซฟไม่ได้จริงๆครับ เหมือนจะหลงทางไปนิดหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ๆ เหมือนจะหลงทางไปนิดหนึ่ง เซฟไม่ได้จริงๆ โอ้โห นาทีที่ประมาณ 86 87 แล้วแมนซิตี้ตีเสมอได้ครับ 1 ประตูต่อ 1 เพื่อนๆพี่ๆ 1 ประตูต่อ 1 โอ้ยตายแล้ว มาตีเสมอนาทีเกือบหมดเวลาแล้วนะครับบอลนี้จะไม่มีการต่อเวลานะเพื่อนๆพี่ๆ พอหมดเวลาปุ๊บก็จะยิงจุดโทษกันเลยนะครับ ไม่มีการต่อเวลาพิเศษนะครับ โอ้โห หลังจากนั้นก็บุกกันไปบุกกันมา ปีศาจแดงก็ไม่อยากจะถึงจุดโทษนะครับ ไม่อยากจะถึงฎีกานะครับ อยากจะเอาชนะภายใน 90 นาที ก็ทำอะไรกันไม่ได้จริง ๆ เพื่อนๆ พี่ๆ หมดเวลาประมาณ 93 นาทีนะครับ โอ้โห ทำอะไรกันไม่ได้ 1 ประตูต่อ 1 ครับ 1 ประตูต่อ 1 ก็ต้องมาดวลจุดโทษเพื่อนๆ พี่ๆ ดวลจุดโทษกันอีกแล้ว โอ้ยตายแล้ว ดวลจุดโทษ หลังจากนั้นแมนยูยิงก่อนนะครับ แมนยูยิงเข้าไปประมาณ 6-7 คนนะเพื่อนๆ พี่ๆ มีหลายคนมากๆที่ยิงนะ มีทั้งการนาโช เอยแม็กโทมิเนเอยมาตินเนสเอยดาโลเอยบรูโน่เอยอะไรเอยมีที่ยิงไม่เข้านี่รู้สึกว่าจะเป็นจาดอนซานโชนะครับ ยิงไม่เข้านะเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็จอห์นนี่อีเวนนะครับที่ยิงไม่เข้านะเพื่อนๆพี่ๆโอ้ยตายแล้ว เรายิงไม่เข้าไปสองคนนะครับแต่แมนซิตี้เขายิงไม่เข้าไปแค่คนเดียวเพื่อนๆพี่ๆหลังจากนั้นแมนซิตี้ก็ชนะเราไปได้เพื่อนๆพี่ๆแมนซิตี้ก็ชนะเราไปได้ โอ้ประมาณ 7-6 หรือ 7-8 อะไรประมาณนี้เพื่อนๆพี่ๆจำไม่ได้จริงๆยิงกันเยอะมากๆนะครับเมื่อคืนยิงกันหลายลูกนะครับโอนาน่าเราเซฟได้1ลูกนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยยิงออกไปคนหนึ่งอีแวนแล้วก็ซานโชเนี่ยประตูแมนซิตี้เซฟได้เอเดสันเซฟได้นะเพื่อนๆพี่ๆเอ้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพื่อนๆพี่ๆก็เป็นโล่การกุศลก็ถือว่าเสมอกันในเวลา1ประตูต่อ1แต่ว่าโดนจุดโทษแพ้ก็ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายเพื่อนๆพี่ๆถือว่าอุ่นเครื่อง วอร์มเครื่องอุ่นเครื่องกันเพราะ อาทิตย์หน้าเราก็จะเปิดฉากฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการแล้วแมนยูเราจะเปิดบ้านเจอฟูลแลมนะครับวันที่16นะถ้าจำไม่ผิดแมนยูเปิดบ้านเจอฟูลแลมนะเพื่อนๆพี่ๆโอ้มาเชียร์กันเพื่อนๆพี่ๆเชียร์กันครับเชียร์กันต่อไปเริ่มเปิดฉากฤดูกาลใหม่แล้วหลังจากนี้ วันที่นัดแรกเราต้องเอาชนะให้ได้เล่นในบ้านนะเพื่อนๆพี่ๆเรียกขวัญเรียกกำลังใจนะครับนัดแรกเราต้องเอาชนะให้ได้อ่ะเพื่อนๆพี่ๆฝากด้วยฝากด้วยเรา DNA ผีแดงทั้งใจครับ DNA ผีแดงทั้งใจเพื่อนๆพี่ๆอ่ะมา เด็กผีช่วยกันเชียร์แมนยูเมื่อคืนแมนยูยังลงกันไม่ครบนะครับเซอร์ซีอะไรก็ยังไม่ได้ลงนะเพื่อนๆพี่ๆก็อุ่นเครื่องวอร์มเครื่อง ต้องเล่นต้องมา ทำความเข้าใจในการเล่นก่อนนะครับ เพราะว่ายังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่ แต่นิดนึงมีข่าวนิดนึง รู้สึกว่าเมื่อคืนเนี่ยทางมัสซาราอุยกับมาไทเดลิกจะสรุปกับทางปีศาจแดงเรียบร้อยนะครับ มาเป็นผู้เล่นปีศาจแดงเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองคนนะครับ น่าจะวันจันทร์อังคารที่จะถึงข้างหน้าเนี่ย น่าจะสรุปได้ทุกอย่าง Here we go นะครับ Here we go นะครับ น่าจะมาเป็นนักเตะปีศาจแดงอย่างเป็นทางการนะครับ มาไทเดลิกแล้วก็มาซาราอุยนะครับ มาไทเดลิกมาซาราอุย มาเสริมแกร่งเสริมหลังให้เรานะเพื่อนเพื่อนพี่ๆอ่ะฝากด้วยฝากด้วยเรา DNA ผีแดงทั้งใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ